ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่เพื่อนสาธมิกทุกรูปนะครับ เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 ตรงกับวันแรมกี่ค่ำโยมเจี๊ยบ แรม 13 ค่ำเดือน 5แรม 13 ค่ำเดือน 5 ข้างขึ้นข้างแรมก็มีความเกี่ยวข้องกับ วันในศาสนา เพราะจะมีความเชื่อมโยงไปถึงการ กระทำอุโบสถของพระภิกษุ เนื่องไปถึงการกระทำอุโบสถของผู้ที่ประสงค์จะ สมาทานอุโบสถรักษาอุโบสถ นั้นการที่เราได้มีโอกาสมาเจริญกุศล ตั้งกัลยาณจิตที่ดีต่อกัน แล้วก็มีการศึกษาเรียนรู้มีการประพฤติปฏิบัติเกื้อกูลกันตามธรรมวินัยก็เป็นสิ่งที่ดีงาม แต่ทุกวันนี้ก็อาจจะมี วิธีในการนำเสนอที่แตกต่างจากยุคสมัยก่อน ในยุคสมัยก่อนเวลาสอนหนังสือเรียนหนังสือเราก็อาศัย สมุดปากกา ครูก็อาศัยกระดานดำอาศัยชอล์กอาศัย อุปกรณ์เครื่องมือที่ขีดเขียนเพื่อที่จะสื่อให้ บุคคลผู้เข้ามาเรียนรู้ได้กำหนดจดจำ แต่ทุกวันนี้ก็มีสื่อต่างๆเราเรียกว่าสื่อโซเชียลอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆที่มันเผยแผ่ออกไป และเนื้อหาสาระของธรรมะณปัจจุบันก็มีหลากหลาย ในความหลากหลายนั้นก็มีทั้งที่ถูกที่ผิด ถูกก็มีนะผิดก็มี ผิดบางครั้งก็ตั้งใจที่จะให้ผิด คือตั้งใจเลยที่จะพูดผิด ผิดบางครั้งก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะพูดผิดอยากจะพูดให้ถูกนั่นแหละ แต่เข้าใจ ไม่ถูกตรงตามความเป็นจริง ก็เลยพูดผิด การพูดผิดทั้งสองประการนี้ก็มีโทษที่แตกต่างกันไปผู้ที่ตั้งใจบิดเบือนคำสอนของพระองค์โดยตรงอันนี้ก็มีโทษ นะมาก นะ เพราะว่า ผู้ที่ตั้งใจบิดเบือนคำสอนของพระองค์โดยตรงก็คือทำลายพระศาสนาทำลายพระธรรมคำสอนของพระองค์ ทำลายโดยวิธีการที่พูดบิดเบือนไปจากข้อเท็จจริง อย่างเช่นพระองค์บัญญัติสิกขาบท ห้ามพระภิกษุ ทำเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งที่จะเป็นเหตุให้ตน เสียหายในเรื่องของศีล พระภิกษุก็บอกว่า ไม่เป็นไรตามยุคสมัย ตามยุคสมัย ยุคสมัยเปลี่ยนไป สิกขาบทบางอย่างก็เพิกถอนได้นะแล้วก็เพิกถอนสิกขาบทนั้นๆเพิกถอนเองโดยที่พระองค์ไม่ได้ประทานอนุญาตอย่างนี้ก็ชื่อว่าเป็นการทำลายคำสอนของพระองค์ ส่วนผู้ที่ศึกษาผิด ทรงจำมาผิดแล้วก็พูดผิดๆออกไปในความตั้งใจที่จะกล่าวตู่นะไม่มีแต่ก็ชื่อว่ากล่าวตู่ กล่าวตู่ด้วยคำที่ไม่เป็นจริงด้วยการเรียนเอาผิดๆฉะนั้นการศึกษาเราเรียนจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ มีอยู่ครั้งหนึ่งได้มีโอกาสได้เห็น การบรรยายธรรม ผ่านทาง สื่อโซเชียลนะมีพระภิกษุก็ดีญาติโยมก็ดี ส่งมาให้ดู นะ ก็มีการพูดถึงจิตกับวิญญาณ จิตกับวิญญาณ บอกว่าจิตก็อย่างหนึ่งวิญญาณก็อย่างหนึ่ง นะ จิตกับวิญญาณเนี่ยมันเป็นคนละอย่างกันจิตเนี่ยไม่ใช่วิญญาณ นะวิญญาณเนี่ยไม่ใช่จิต เนี่ยถ้าหากว่าใคร ไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับพระธรรมคำสอนเกี่ยวกับปริยัติ ก็อาจจะคล้อยตามไปได้ว่าจิตก็อย่างหนึ่งวิญญาณก็อย่างหนึ่ง บางครั้งก็พูดว่าวิญญาณ เป็นอะไรที่เกิด ร่วมกับจิตอย่างนี้เป็นต้น คำว่าจิตคำว่าวิญญาณยนเป็นคำที่แตกต่างกันโดย เนื้อหาสาระของมันในฐานะที่เกี่ยวข้องกับ ตัวอักษร ตัวศัพท์ที่เรียกนะอย่างคำว่าจิตบางทีก็พูดถึงจิตใจบางทีก็พูดถึง ความงดงามอะไรต่างๆแล้วแต่รูปวิเคราะห์ ว่ามีความเป็นมาเป็นไปตามรูปวิเคราะห์ศัพท์อย่างไร ส่วนวิญญาณ ก็มาจากรูปศัพท์อีกอย่างหนึ่งฉะนั้นเมื่อมันมาจากรูปศัพท์ที่แตกต่างกัน ในเนื้อหาสาระที่จะต้องทำความเข้าใจก็ต้องดูว่า ในที่นั้นคำว่าจิตมาจาก ธาตุอะไรมีความหมายว่าอย่างไร มีคำว่าวิญญาณมาจากธาตุอะไรมีความหมายว่าอย่างไร และปัจจุบันบางครั้งบางที นะก็ แสดงธรรมเกินเลยไปจากที่พระองค์ได้ตรัสแสดงไว้ ในวันนี้ก็จะนำ ศัพท์ที่มีความเกี่ยวข้องกับจิตมาให้โยมได้ รับรู้รับทราบ ว่าถ้าเจอคำว่าจิต นะมโน มานัส หทัย บัณฑระ มนายนะ มนินทรีย์วิญญาณวิญญาณขันธ์วิญญาณธาตุประมาณ10ชื่อเนี่ย มันคือกลุ่ม กลุ่มศัพท์ที่สื่อไปถึงสภาวะเดียวกัน จิตมโนมนัสหทัยบัณฑระมนายตนะมนินทรีย์วิญญาณวิญญาณขันธ์วิญญาณธาตุ ก็คือตัววิญญาณหรือตัวจิตนั่นแหละ นะ ถ้าบอกว่ามนายตนะมันคืออะไรก็คืออายตนะภายในประเภทหนึ่ง ได้แก่ใจ ถ้าหากว่าสภาวะของมนายตนะเนี่ย มีอะไรบ้างนักเรียนอภิธรรมก็จะบอกว่าจิต89หรือ121ชื่อว่ามนายตนะและมนินทรีย์ล่ะมนินทรีย์ก็คือจิต89นั่นแหละมนินทรีย์ก็พูดถึงความเป็นใหญ่ในแต่ละอย่างและวิญญาณ มันคืออะไรความรู้ที่พิเศษออกไป พิเศษกว่าสัญญาและวิญญาณขันธ์ก็เป็นการแยกเป็นกลุ่มกองอย่างหนึ่งที่ให้รู้ชัดไป จากรูปขันธ์เป็นต้นและวิญญาณธาตุล่ะ ก็แสดงถึงสภาวะที่ทรงลักษณะของตนของตน ฉะนั้นเวลาที่มีการพูดถึงจิตมโนมนัสหทัยบันดระมนายตนะมนินทรีย์วิญญาณวิญญาณขันธ์วิญญาณธาตุก็ขอให้ทราบว่าเป็นกลุ่มคำประเภทเดียวกัน และกลุ่มคำประเภทนี้สื่อถึงอะไร สื่อถึงสภาวะธรรมอย่างหนึ่งที่เป็นนามธรรม ที่เกิดพร้อมกันกับนามธรรมอื่นนามธรรมมีอยู่4อย่างโยมที่เป็นนามธรรม ประเภทที่สามารถรู้อารมณ์ได้นะก็คือจิตกับเจตสิก จิตก็คือสภาวะที่รู้อารมณ์เจตสิกก็คือธรรมชาติที่เกิดกับจิตอย่างเช่นเมื่อสักครู่โยมสมาทานศีล อะไรเกิดขึ้น มีสภาวะธรรมอะไรเกิดขึ้นกับโยม ก็กุศลกุศลจิตใช่ไหมกุศลจิตเจตนา ที่จะตั้งใจงดเว้น จากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม หลังจากที่สมาทานศีลเสร็จสรรพเรียบร้อยโยมก็ตั้งใจกล่าว คำถวายสังฆทาน ในขณะนั้นสภาวะธรรมอะไรเกิดขึ้น ตัวความตั้งใจที่จะเสียสละบริจาคตัวจาคะเจตนา คำว่าจาคะเจตนาเนี่ยเจตนากับจิตไม่เหมือนกันแล้วนะ เจตนาเนี่ยความจงใจความตั้งใจ ที่จะกระทำกิจนั้นๆแล้วแต่ว่าเจตนามันจะทำอะไรต้องการหรือประสงค์ที่จะทำอะไรแต่เจตนาเนี่ยมันจะเกิดร่วมกันกับจิต เกิดพร้อมกันกับจิตดับพร้อมกันกับจิต มีอารมณ์เดียวกันกับจิตอาศัยที่ตั้งอาศัยเดียวกันกับจิต แต่เจตนากับจิตไม่ใช่เกิดแค่สองอย่างนี้เจตนานี่เป็นสังขารขันธ์ และเจตนาที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่เนี่ยจะเกิดขึ้นพร้อมกับเวทนาขันธ์และสัญญาขันธ์ในขณะที่โยมสมาทานศีลเมื่อสักครู่มีใครโสมนัส มีใครแบบอุเบกขา บางคนก็เฉยๆแต่บางคนอดตั้งใจพิเศษเลยวันนี้เป็นวันพิเศษของเรา เป็นวันที่ เราได้มีโอกาสอุบัติเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้คล้ายกับวันเกิดของเราก็มีโสมนัสว่าวันนี้เราตั้งใจที่จะสมาทานศีลเวทนานั้นเป็น โสมนัสเวทนา แต่บางคนบางท่านก็มา ทำบุญปกติสมาทานศีลเป็นประจำความตั้งใจที่จะสมาทานศีลก็อาจจะรู้สึกเฉยๆ เป็นอุเบกขาเวทนาแต่โทมนัสเวทนาก็เกิดไม่ได้เว้นเสียแต่ว่า รำคาญเว้นแต่ว่าเมื่อไหร่จะ พระจะฉันสักทีอุตส่าห์จะมารอวันนี้จะมา กินข้าววัดอย่างนี้นะ สมมติ ถ้าพระเทศช้า ก็ฉันช้า สละอาหารช้าโอ้หิวตายเลยโอ้โหอาหารอยู่บนโต๊ะเยอะแยะอ้าวบางคนตั้งใจมากินไงก็จะโทมนัสก็ได้แสดงว่าศีลน่ะไม่สามารถเกิดขึ้นกับบุคคลผู้มีโทมนัสเวทนา นี้เวลาที่จิตใจของผู้ที่ตั้งใจกระทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเรารู้ว่าจิตเนี่ยมันไม่ได้เกิดลำพังมันจะต้องมีสภาวธรรมอีก3อย่างเกิดร่วมด้วยก็คือมีเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์เกิดร่วมด้วย และธรรมชาติ4อย่างนี้มันจะเกิดขึ้นพร้อมกันดับพร้อมกัน หมายความว่าถ้ามันเกิดขึ้นแล้ว ตามเหตุตามปัจจัยของมันเมื่อหมดเหตุหมดปัจจัยของมันมันก็ดับไป มันจะเกิดดับเกิดดับเกิดดับแบบนี้ และจิตของคนเรามันจะมีที่ตั้งอาศัย ที่พูดอย่างนี้ก็เพราะว่าบางคนบางท่าน เข้าใจว่ามันมีวิญญาณล่องลอย มีการเชื่อมจิตได้ นี่เชื่อมจิต โอ้เดี๋ยวไปล้อเลียนเขา เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นกระแสเอาเป็นง่ายว่า คนเราเนี่ยมีความเข้าใจว่าตายแล้วเนี่ยวิญญาณล่องลอย แล้วก็มีการเชื่อมจิต คำว่าเชื่อมจิตในที่นี้เนี่ยเราก็ไม่ทราบว่าศัพท์ในที่เป็นยังไงเอาทำไมมาพูดเรื่องนี้ ก็มีคนมาสอบถามว่ามันเชื่อมได้ไหม โยมเคยได้ยินคำว่าเชื่อมจิตไหม แล้วมันเชื่อมได้ไหมอยู่ที่ว่าเชื่อมจิตคือยังไงเราต้องทราบบริบทของคำนี้ก่อนว่า ผู้ที่พูดเนี่ยมุ่งหมายถึงอะไร ถ้าเราไม่รู้เนี่ยเราไปพูดไปก็อาจจะผิดไปจากประเด็นที่ผู้สื่อสาร เขาสื่อออกมา งั้นถ้าหากว่าเป็นอาตมาได้ยินคำว่าเชื่อมจิตก็ต้องถามว่าใครเป็นคนพูด และต้องถามเขาว่าพูดน่ะ มีความเข้าใจอย่างไรมีจุดประสงค์อะไรที่เรียกว่าเชื่อมพอเรารู้ว่าเชื่อมเป็นยังไงปั๊บเราจะได้รู้ว่าอ๋อ ในทางศาสนาเนี่ยสามารถที่สงเคราะห์ลงได้ไหมหรือไม่ได้อย่างไร อย่างเช่นวันก่อนที่บอกว่าดึงอวิชชาออกนะอย่างเงี้ยไม่ใช่แล้วไม่ถูกแล้ว อย่างอาตมาเทศอยู่ พอเทศจบปั๊บเฮ้ย ทำไมรู้สึกโล่งเหลือเกินเนี่ยอวิชชาหายไปไหนมันไม่ใช่นะอ๋อโยมดึงอวิชชาอาตมาออกอยู่ทางนู้นไม่ใช่หรอก การเจริญกุศลมันมีอยู่ลำดับของการเจริญกุศลการให้ทานการรักษาศีลการเจริญภาวนา การให้ทานก็กำจัดความตระหนี่กำจัดริษยา ในขณะที่โยมถวายทานเนี่ย สมมุติว่า อันนี้มี ตัวอย่าง อันนี้มีชาเขียวโยมแม่ชีนำมาถวายเมื่อสักครู่ ชาเขียวน้ำตาล 0% ตอนแรกอาตมามีสิ่งนี้ไหม ไม่มี ไม่มีนะ ใครมีสิ่งนี้อ้าวโยมแม่ชีโยมแม่ชีก็นำมาถวาย ตอนที่อยู่กับโยมแม่ชีเป็นของใคร เป็นของแม่ชีนะ ตอนที่นำมาถวายอาตมาเป็นของใคร เป็นของอาตมานะ ทีนี้ถามว่า ในคราวที่โยมแม่ชีถวายเนี่ย กำจัดมัจฉริยะอย่างเดียวหรือกำจัดอิสสาด้วยมัจฉริยะคือตนี ความตนีคือหวงแหนสมบัติของตน อิสสาคือ ริษยาทนไม่ได้ในสมบัติของบุคคลอื่น ถามว่าในขณะที่ถวายทานเนี่ย กำจัดความตระหนี่แต่ไม่กำจัดริษยาหรือกำจัดทั้งความตระหนี่กำจัดทั้งริษยา อ้าว ถามโยมเจี๊ยบว่า ในขณะที่สมมติว่าโยมเจี๊ยบถวายตอนที่ถวายเนี่ยไอ้ความตระหนี่ในจิตใจ ของโยมเจี๊ยบมีความหวงแหนในสิ่งที่ถวายไหม ไม่มีแล้วพอสิ่งนี้มาเป็นของพระอาจารย์เนี่ยโยมเจี๊ยบจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมอาจารย์มีชามะนาวมาได้ยังไงรู้สึกริษยาเป็นไปได้ไหม เป็นไปไม่ได้ ตอนที่สิ่งนี้อยู่กับโยมเจี๊ยบมันเป็นสมบัติของโยมเจี๊ยบฉะนั้นตัวมัจฉริยะเนี่ยมันจะมีสมบัติของตนเป็นอารมณ์ ตัวริษยามันจะมีสมบัติของบุคคลอื่นเป็นอารมณ์ มันเป็นไปไม่ได้ว่าสิ่งนี้เนี่ยตอนแรกมันเป็นของเราและตอนที่เราให้มาเนี่ยกลับไปเป็นของอีกคนหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่า ไม่พอใจไม่ยินดีรู้สึกริษยาในสิ่งที่เราให้ไปเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมเป็นไปไม่ได้ฉะนั้นในคราวที่ให้ทานแต่ละครั้งเนี่ยกำจัดความตระหนี่ด้วยกำจัดริษยาด้วยเนี่ยเป็นแบบนี้ ส่วนการรักษาศีล ก็เป็นการพัฒนาจิตใจจากทานมาสู่ การสำรวมระวังทางกายทางวาจาแต่ไม่สามารถกำกับใจได้เนี่ย เวลาที่คนจะอยากจะฆ่าขึ้นมาอยู่ไอ้ความรู้สึกฆ่ามีไหม อยากจะบี้มดสักตัวหนึ่งเหลือเกินเนี่ยยืนใส่บาตรอยู่มากัดอยู่ได้นิ้วก้อยเนี่ยอยากจะบี้มันเหลือเกินเคยไหมเวลาคนใส่บาตรไปยืนรอใส่บาตร มีความคิดอยากจะฆ่าแต่ตอนนั้นลงมือฆ่าหรือยัง แต่พอใส่บาตรไปจิตใจดีนะเว้นจากการฆ่าได้ตอนมีความรู้สึกฆ่าศีลห้ามได้ไหม ศีลห้ามความรู้สึกอยากจะฆ่าอยากจะลักขโมยอยากจะพูดโกหกเนี่ย ศีลห้ามได้ไหมศีลห้ามความอยากได้ไหมความรู้สึกภายในเนี่ย ไม่ได้ มันมีได้ แต่ว่ามันห้ามที่จะห้ามไม่ให้มันเกิดขึ้นไม่ได้แต่ เกิดขึ้นแล้วเนี่ยสามารถมีสติยับยั้ง ที่จะไม่กระทำไม่ก้าวล่วงศีลนั้นได้ไหม ได้แสดงว่าศีลเนี่ยมันป้องกันการทำทุจริตที่ล่วงออกมาทางกายทางวาจา แต่มันไม่สามารถกำกับใจให้นิ่งเป็นปกติได้ต้องอาศัยภาวนา ภาวนามีสองอย่างสมถะกับวิปัสสนา สมถะก็คือทำใจให้สงบระงับซึ่งทุกวันนี้ก็มีการสอนหลากหลาย บางทีก็ สอนเกินจากที่พระองค์ตรัสแสดงไว้ ถ้าหากว่าสอนเกินจากที่พระองค์ตรัสแสดงไว้ก็ขอให้ทราบว่าไม่ใช่ปฏิปทาที่พระองค์แนะนำ ถ้าหากว่าเป็น ปฏิปทาที่พระองค์ประสงค์จะแนะนำให้ พุทธบริษัทให้อุบาสกอุบาสิกาพระภิกษุสามเณรได้ศึกษาเรียนรู้และปฏิบัติตามพระองค์จะบอกโยม พระองค์จะไม่มีกำมืออาจารย์นะบอกหมดเลยอะไรที่จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้สามารถเจริญสมถะวิปัสสนาได้พระองค์ก็จะบอกวิธีการทั้งหมด สมถะนี้ทำให้ใจสงบ ข่มนิวรณ์แต่ว่าไม่ได้ละแบบเด็ดขาดส่วนวิปัสสนาคือการเจริญ ปัญญาให้เกิดขึ้นแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าปัญญามันจะเกิดขึ้นลำพังนะก็เกิดขึ้นพร้อมกับนามขันธ์อย่างอื่นนั่นแหละในเวลาที่ปัญญาเกิดขึ้นนั้นก็จะรู้สภาวะธรรมตามความเป็นจริงโดยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เมื่อใดก็ตามที่เห็นสภาวะธรรมตามความเป็นจริงด้วยกำลังของปัญญานะปัญญาที่เกิดจากวิปัสสนาไม่ใช่ปัญญาที่เกิดจากการศึกษาเล่าเรียนนะ บุคคลคนนั้นจะเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายขันธ์ห้า อุปมาเหมือนกับพระภิกษุประสงค์ที่จะได้บาตร แล้วก็ไปกับ ไวยาวัจกรไปกับยักษ์การกไปหาบาตรที่ร้านขายบาตร ได้เห็นบาตรแล้วก็รู้สึกชอบใจบาตรใบนี้เป็นบาตรที่เราเห็นแล้วชอบใจเหมาะก็เลยเอามาตรวจดูว่าบาตรมีลักษณะเป็นอย่างไรปรากฏตอนยกบาตรขึ้นมาดูมันมีรู บาตรนั้นมีรูทะลุอยู่3รู ถามว่าพระภิกษุรูปนั้นหมดความเยื่อใยในรู หรือหมดความเยื่อใยในบาตร โอ้ย ไม่ต้องการรูแล้วเนี่ย หรือว่าเฮ้ยบาตรใบนี้เราไม่ต้องการแล้วเขาจะรู้สึกความรู้สึกไม่ต้องการจะเกิดขึ้นในรูหรือความไม่ต้องการนั้นจะเกิดขึ้นในบาตร ทำไมพระภิกษุทั้งที่ต้องการบาตรแล้วทำไมจึงเกิดความไม่ยินดีในบาตรใบนั้น เพราะเห็นลักษณะที่ทำให้บาตรนั้นเกิดความเสียหาย การเจริญวิปัสสนาก็เหมือนกันมีรูปนามเป็นอารมณ์ และรูปนามเหล่านี้นะมันเกิดดับเกิดดับตามเหตุตามปัจจัยของมันเราจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามมันเกิดดับเกิดดับของมันมันมีความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาของมัน ในขณะที่เรานั่งอยู่รูปนามของเราก็มีความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแต่เราเห็นไหมไม่เห็นเพราะอะไรเพราะปัญญาขั้นวิปัสสนาที่จะ รู้รูปรู้นามด้วยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตายังไม่เกิด ฉะนั้นความรู้สึกของเรา เราจะรู้สึกไม่ยินดีไม่พอใจเบื่อหน่ายในรูปนามขันธ์ห้าของเราก็สักแต่ว่าเราฟังมาจากการศึกษาเล่าเรียน ทำให้เกิดความเบื่อหน่ายได้ระดับหนึ่งนะแต่ไม่ได้ทำให้เกิดความเบื่อหน่ายจนกระทั่งอยากจะพ้นไปจากทุกข์แบบสิ้นเชิง นั้นแต่ถ้าเมื่อใดก็ตาม ผู้ที่เจริญวิปัสสนารู้รูปนามโดยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเหมือนกับเห็นรูที่อยู่ในบาตร เขาจะคลายความยินดีในขันธ์ห้านั้น เนี่ยเป็นลักษณะนี้ใจก็จะน้อมไปในการที่จะกระทำพระนิพพานให้แจ้ง นะแล้วก็มีการเจริญวิปัสสนาไปตามลำดับ จนกระทั่งกระทำมรรคผลนิพพานให้แจ้งซึ่งลำดับของการเจริญวิปัสสนาไปตามลำดับก็ต้องอาศัยกัลยาณมิตรเป็นผู้แนะนำ ดังนั้นการที่เราได้มีโอกาสศึกษาเรียนรู้มีโอกาสทำความเข้าใจอะไรต่างๆในพระศาสนาก็ต้องมีปริยัติเทียบเคียงดังนั้นบุคคลที่นำเสนอ ข้อมูลเกี่ยวกับพระธรรมคำสอนแล้วก็บอกว่าพระพุทธศาสนา กล่าวไว้อย่างนี้แสดงไว้อย่างนี้ก็ควรให้เป็นไปตามที่พระองค์ได้แสดงไว้ตามที่พระเถระทั้งหลายได้ทรงจำสืบทอดมาตามลำดับจนถึงยุคเรา ไม่ควรที่จะกล่าวบิดเบือนคำสอนของพระองค์จะโดยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม ฉะนั้นการที่เราจะกล่าวบิดเบือนกล่าวตู่พระองค์ด้วยคำที่ไม่จริงโดยที่ไม่ตั้งใจก็คือขาดการเรียนการศึกษา ฉะนั้นการเรียนการศึกษาจึงเป็นสิ่งที่จำเป็น บางคนบางท่านก็อาจจะคิดว่าเรียนมากฟุ้งซ่าน ไม่ต้องเรียนก็ฟุ้งซ่านโยมนะไม่ต้องเรียนก็ฟุ้งซ่านทำไมคนชอบพูดว่าคนบางคนจึงพูดว่าเรียนมากฟุ้งซ่าน เพราะขี้เกียจเรียน และเห็นว่าถ้าใครมีความรู้มากกว่าตนตนจะรู้สึกมีปมด้อย ฉะนั้นก็เลยบอกว่าอย่าไปเรียน ทางอ้อม เอาทางตรงไปเลยปฏิบัติไปเลยปฏิบัติแบบทางตรงเป็นยังไงล่ะ อ้าว ถ้าหากว่าไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนเลยเนี่ยโอกาสที่จะปฏิบัติถูกนี่ยาก สมมติว่าเราไม่เคยไปสถานที่ใดที่หนึ่งเลยและไม่มีแผนที่ ไม่มี GPS นำทาง เกิดให้โยมเจี๊ยบบอกว่า สมมติว่า จะพูดถึงสถานที่ที่โยมเจี๊ยบไม่เคยไปก็แล้วกันนะ โยมเจี๊ยบ ไปน้ำตกเหวสุวัต ไปถูกไหม ไม่ถูกนะอยู่ที่ไหน ต้องถามโยมกิ่งใช่ไหมอยู่ที่ไหน ปากช่องปากช่องเห็นไหม ถ้าโยมเจี๊ยบเนี่ยไม่รู้อ้าวพอไม่รู้ปั๊บไปเลย ก็อาจจะไปถึงเลยนั่นแหละ <laughs> ไม่ถึงน้ำตกเหวสุวัตฉะนั้นใครก็ตามที่ไม่เรียนข้อประพฤติปฏิบัติแล้วบอกปฏิบัติไปเลยไม่ต้องเรียนมันฟุ้งซ่าน ปฏิบัติไปปฏิบัติไปสิ่งที่กลัวความฟุ้งซ่านจะฟุ้งซ่านเองเพราะตนเองไม่มีเครื่องเทียบเคียงฉะนั้นการศึกษาเล่าเรียนก็สำคัญการที่ญาติโยมทั้งหลายได้นำปัจจัยไทยธรรมที่สมควรมาถวายแก่พระภิกษุสามเณร ให้มีปัจจัยไทยธรรมมีอาหารหวานคาวได้ขบได้ฉัน ได้มีเครื่องบริขารได้บำรุงอัตภาพร่างกายให้เป็นไปได้ก็ถือว่าญาติโยมได้ช่วยกันส่งเสริมพระศาสนาในส่วนที่เป็น ข้อประพฤติปฏิบัติที่โยมทั้งหลายสามารถทำได้ พระภิกษุสามเณรก็ศึกษาเรียนรู้และนำคำสอนมาบอกกล่าวให้ญาติโยมทั้งหลายได้เกิดความรู้ความเข้าใจได้นำไปประพฤติปฏิบัติได้ถูกต้อง ก็เป็นสิ่งที่พระภิกษุสามารถทำได้ เมื่อพระภิกษุเกื้อกูล ญาติโยมด้วยการให้ความรู้ ญาติโยมก็อุปถัมภ์ด้วยปัจจัยสี่ เมื่อพระภิกษุสามารถที่จะศึกษาเล่าเรียนได้ก็จะทำให้ศาสนาเป็นไปได้ฉะนั้นในวันนี้ก็ขออนุโมทนา ในกุศลเจตนาของญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ที่ได้เจริญกุศลกระทำคุณงามความดีให้เกิดขึ้นในจิตในใจ ด้วยการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาตามกาลอันควรก็ขอให้บุญกุศลส่วนนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยญาติโยมทั้งหลายมีความสุขความเจริญภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนามีความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตจนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ ต่อไปตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลอีกครั้งหนึ่ง อิทังเม ยาตินันเจวะ สัพพสัตตานันจะ โหตุ สัพเพปิเต อิมัง ปุญญปัตติง ลัทธานะ สุขิตาโหนตุ ขอบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า และจงสำเร็จ แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ท่านเหล่านั้น เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว จงมีความสุข โดยทั่วกันเทอญ สาธุสาธุสาธุต่อไปตั้งใจรับพรนิมนต์พระภิกษุสามเณรกล่าวธรรม สัพพีติโยวิวัชชันตุความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวาท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สาธาสุทธิภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ